ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทาง สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ กำลังจะเคลื่อนตัวออกจากสถานีนครปฐมครับ สำหรับหัวรถจักรนะครับเป็น HITACHI นะครับ HITACHI นะครับ หมายเลข สี่ห้าหนึ่งหนึ่งครับ ก็ ออกไปแล้วนะครับสำหรับขบวนรถ เร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้นทาง กรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ สถานีต่อไปที่จะหยุดรับส่งผู้โดยสารนะครับคือสถานีบ้านโป่ง โพธารามราชบุรี เป็นสถานีต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ